พี่น้องเอฟซีอาบางม้วมม,มาฟาอยู่แล้ว <c oughs> โอ้หาแต่นเนวเจ็บทองเจ็บใสมาให้กันกินให้กินให้เบิ้งอีหละหเอฟซีเฮากะเออะกินก็กินเพื่อเอฟซีย่อมเจ็บทองเจ็บใสเนี้ยละแก้วกะจกักเสพมีหรือไผ่ก่อยกับประจักษ์เขากินละเป็นไปอาบน้า ลงมาเรื่องจะมากินให้เอฟซีเบงเจ้าหน่อยสิหน่อยใจซื้อมาให้บวอได้กินใช่ปะมไม่ได้จปเจริย์คำทำยึดได้เนี่ยน้า่อพี่น้องเลยมังม่วงไม่ค่อยสมมันได้แต่กระแทบอยู่จเจียวประเดี๋ยวแสบ แซบยู่แซบอยูแลยวกินในเบื้องยังอันหนึงกินไรบ่ได้เจ็บท้องบุคคลไมากกินสมบ่ใดก็ยังมีสมสบ่สมใช้บุ้งงวยบุ้งงวงสองหมางอ่ะคุยปลาแดกกินปลาแดกให้เบิ่งตอนหนึ่ง

อจอบอยู่จับอยู่ขอบใจเอฟซีเด้อเอางวงมาฝากเพื่อนมันมีมันง่วงเลยเอามาฝากเอาเท่านี้แล้วเดี๋ยังเบิ่งคลิปต่อไปเฮ้า